วันนี้แม่ทัพกุ้งมาถ่ายมาเจาะเลือดนะครับ เจาะเลือดเพื่ออะไรครับ
เจาะเลือดเป็นนโยบายกองทัพบกตรวจเพื่อให้จัดหมู่หรือหมู่กลุ่มเลือด
ตรวจทุกคน อ๋อ
เวลามีอะไรเราเอาเลือดกลุ่มเดียวกันมาช่วยกันได้
อ๋อก็เลยต้องเจาะเลือดทุกคน
เป็น ใช่ครับทุกคน
แล้วปกติเจาะถี่แค่ไหนทำไมแม่ทัพกุ้งเพิ่งมาเจาะตอนนี้ครับ
เป็นนโยบายเป็นนโยบายครับนโยบายที่จะจัดกลุ่มหมู่เลือดในกองทัพบก
เป็นนโยบาย อ๋อ
เผื่อมีอะไรเราช่วยเอาคนที่เราช่วยกันก่อน
ครับ
ครับเพื่อไม่ให้ผิดกลุ่ม
อย่างน้อยเวลาเจ็บป่วยหรือว่าการให้เลือดก็จะได้ตรงกลุ่มได้
นะ ใช่ครับ ไม่มีเลือด <laughs> เราออกแล้วออกแล้วนะออกแล้ว
สงสัยมีหลวงพ่อศิลาอยู่ไหมครับหลวงปู่ศิลาอยู่เจาะไม่เข้า
คนแก่เลือดน้อย
ครับ
มันมีคนก็จะมอบของ
จะมีคนที่มามอบของนู่นกับพิทักษ์ลายนู่นค่ะ
ได้แล้ว
เอา
เลือดแม่ทัพกุ้งนี่เข้มนิดนึงนะครับ
เลือดเข้มใช่ไหมครับ
พี่โต่งกำลังออกมาจากกรม
<laughs>